สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่จะพามาดูนะครับกับป้ายของลุงป้อมนะครับที่นะครับเป็นข่าวนะครับ ก็นี่ครับเดี๋ยวเราให้ดูนะครับ ก็ป้ายเป็นอย่างนี้นะครับ เห็นนะครับ คุณสรยุทธ์นะครับ พูดในทางโทรทัศน์แต่ไม่เคยเห็นป้ายใกล้ๆนะครับเฮ้ยวันนี้เนี่ยก็เลยมาเห็นนะครับเพิ่งเห็นวันนี้เพราะว่าถ้าเกิดดูตามข่าวนะ มันก็จะติดนะครับแต่เมื่อวานเพี้ยนไม่เห็นนะวันนี้ผ่านมาเห็นนะจ๊ะก็เขียนว่าสวัสดีปีใหม่นะครับ2565นะขอให้คนไทยมีความสุขนะครับ สุขภาพดีอยู่ดีกินดีนะครับ เดี๋ยวก่อนในมือแกคืออะไรอ่ะ ดูดิ ในมือแกถืออะไรไม้ตะพดใช่ไหม นะครับก็เป็นอย่างนี้นะครับ อ่ะก็ นะครับหน้าแกก็จะยิ้มอยู่แล้วมั้ง ก็ประมาณนี้นะครับกับป้ายของ นะครับพรรคพลังประชารัฐของลุงป้อมนะครับพูดเยอะก็ไม่ค่อยดีนะครับ <laughs> ก็ประมาณนี้แหละอ่ะนะครับ สำหรับคนที่ไม่ดูใกล้ๆไม่เคยเห็นหน่วยใกล้ๆพี่ก็ให้ดูนะครับ ประมาณนี้แหละจ้ะ พูดเยอะเดี๋ยวเข้าตัวครับ ก็หน้าแกก็นะครับอย่างนี้แหละครับ อ่ะ ข้างบนสุดก็เขียนว่าพลังประชารัฐก็คงจะเป็นเงินของพรรคพลังประชารัฐครับเงินใครเงินมันครับเขาพอใจแล้วมีความสุขกับการใช้เงินอย่างนี้ก็สิทธิของเขานะครับ โอเคครับก็เท่านี้แหละเดี๋ยวเปลี่ยนช่องปลิวจ้า